เริ่มทยอยทยอยมากันแล้วครับพี่น้องนะครับ มึงเงาะไปใส่มึงเงาะ
เดี๋ยวผมโทรเอิญมันก่อนครับ
โทรเอินเลยพอแหลมมานั่งทาโดนแล้ว
ครับผม
ฉากเจ็ดน่ะโอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
กินข้าวแล้วบ่พ่อ
โอ้กินสามเทื่อแล้วแต่เช้ามานี่ กินขนมมาลงทอง
ขึ้นผมจะขึ้นผมจะฝัน
กินขนมมาลงทอง
แล้วกินขนมลงทอง
เออ แล้วกินขนมมาลงทอง
แล้วกิน มาสอบแม่พอแล้วมาทางขาตะโดนแล้ว
เออ อยู่ไสอ่ะเดี๋ยว
อยู่ไสอยู่ไส
เอาหน่องกับมาน้ำหอมแม่นติ
อยู่ไสเงาะ
กึกกึกกักกัก
เออกึกกึกกักเออมึงกึกกึกกักกักเขา มาแม่ สองนาทีให้ฮอด
ก็มีแห้งแล้วตัดสายแล้ว
มันอยู่ไส
มันนั่นห้องก็ลงรถย้อนครับ
อ๋อ
เอารถตู้ไปจอดไว้ฟังคุณ แล้วกินขนมลงทอง มันเจ็บปวงทรมาน
สวัสดีจ้าซันเดย์
หรือเจ็บนวมทรมาน
แล้วกินขนมลงทอง เมื่อตัวบัดนี้ เมื่อตัวบัดนี้
มาเคยมาเคยสูงหนาแล้วก็
เมื่อเพิ่นส้มหนาแล้วก็เด้อเด้อ
กินขนมลงทอง
ฮะ พอแล้วนางขาโดนแล้ว
แล้วกินขนมลงทอง
มาแล้วมาแล้ว เออเออสาก ว่าจะได้สากหรือสีน่ะ เออพุ่นน่ะ
โอ้ย มียังดอกกินข้าวไปครับ
มา อย่ากินเขาอย่างนี้สิกินข้าว
สดก็จับบ่
ไม่กินน้ำยำ พอกินไหม
จำน้ำปลาครับ
โอ้จำน้ำปลา อยากจำน้ำปลา เด้
เจ้าน้ำปลาบอกว่า
เด้นั่นปลาแดกซะนี่ใส่ปลาแดกซะ
ก็คือหวยนะ
เด้สวยหน่อย เออใส่หมักนาวบีบหมักนาวน้อยหนึ่งเนาะใส่หมักพริกน้ำบ่
หม้อพริกกัดเอา
โอ้พริกกัดเอานั่นเด้พริกหน่วย
เอาอย่างแน่วะ
น้ำปลาสู้รสปลาแดก อ๋อ อืม นั่นละเขย่า แซ่บปากแดง
ไปแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นพอ มันจะเค็ม
เอาอย่างผงชูรสเดี๋ยวพ่อ
เออ ใส่หลายแซ่บหลายล่ะน่ะ โอ้สอนนี่อยู่ อื้อน้ำตาลเดะนั่น
พ่อว่า
พ่อผงชูรสอยู่ไส
เอาพอไปเรียนหนังสือมาบ่
พ่อผงชูรสบ่นี่
ว่าสิไปเอาอยู่
เอออันนี้ชูรส
พอพอได้กินข้าวบ่
เนี่ยแล้วกินแล้วได้กับข้าวแล้ว
เขากำลังจะกิน
กินขนมลงทอง
พอ ผมเลย
เจ็บหน่วงทรมาน
หาบักพริกดิบมาให้เลาบัด
หายังเหรอพ่อ
บักพริก
มีสวนบ่ผิดเลย
ผู้ใด
ผู้เฒ่าเพิ่นกินไม่กี่กันบ่
สโนน้อยเรือนงาม
อย่าเปล่าอย่าเปล่าเปิด
เปิดใส่คลิป ย่ามมีฟังบ่ฟังย่ามมาอยู่น้ำหมู่เปิดเพลง
นี่หมายความว่าจังไดยาพอสิเอาลูก
ต้องไป
ในครัวนี่ ในครัวนั่น
นี่หมายความว่าจังได ยาพอสิเอาลูกสาวเขาไว้ในกล่อง เพื่อที่สืบนอแท่แนวแม่นบ่เสด็จเจ้าค่ะ
เสด็จเจ้าค่ะ
เป็นว่าพระเจ้าค่ะ
แม่นบ่พระเจ้าค่ะ
นี่แสดงว่าย่าพอสิเอาลูกยัดไปในกล่องเพื่อสิสืบนอนแทนแนวเป็นว่าพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เจ้ากสิบอกมาบ่ผู้ใด
พี่เปา
สนม
สนมตัว
สนมจะบอกมา
ผู้ขานี่ละค่ะ
สนมกสิว่านั่นเด
เอาช่วงนี้ออกจากสามหนึ่งแล้วก็สามบ่
ค่ะ แล้วก็
คนมันบ่อหย่างก็ว่าจังหุ่งไก่อหย่างกุ้งใหญ่
กุ้งไง
แม่ปีออกจากฉาก
โอ๊ย อีพี่บ้านี่
สุดยอดเลยปีนี้
มันบ่แม่นกุ้งใหญ่
บ่าวเอกอยู่ไสคือบ่าวเอกคือ
นก
บ่าวเอกคือผู้ใด
มีแต่ที่ส่วนก็ใส่สุดอันขุนโจร
ผู้ใด
แต่เจ้าของที่คันใส่สุดหมอลำมันโอ้ยใส่สุดขุนโจร
เออ
แม่มันในในบ่ได้
ตอนแรกเจไลฟ์มันมาเพิ่นสิบ่ได้ใส่สูทเด้
กินขนมแหม่
ก็เลยสิมาถามขายให้น้องเจ้าเอาบ่เพิ่นแล้วเอาไปมาเดี๋ยวเขาได้ออกสากเนาะ
ได้ออกฉาก
สุดแดงกูเลยฝันสลายครับ
พัดสลายเจ้า
บ่อันอันผมก็เบิ่งไว้ได้พี่ปอเทียนเพิ่นเอาบ้านอันนี้โอ้นึกว่าเพิ่นเสียวไล่ของปอถามใจบ่
บ่สุดแดง
สิบ่ได้ใส่ว่า
สุดแดงกูหมังไว้แล้ว
บ่คันบ่ได้ออกคันขายอีหลี มันเลยได้ออก
สุดแดงก็เลยสุดแดงก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ ไปใส่สุดแจ้ง
ไปแล้วล่ะเราก็เมือบัด
ฟังเด้อเพลงไทยศรีสะเกษเพลงของหมังยาวหนึ่งแก้วเด้อค่ะ
อำมัด เจ้าอยู่ใส่มาหาข่อยประเดี๋ยวนี้
อำมาตย์อำ
อำมัด
อำมัด
บ้ามัด
อำมาตย์อำมาตย์
บ้ามัดบ่
อำมัด
เพราะกับผมเนี่ยเป็นพระเอกนี่บ่
ก็เราก็สิ
ว่าจบเรื่องนั่นนี่ เอาปฏิภาณเป็นว่าที
ก็กดเป็นพระเอกว่าเราเมือเดะเรา
คนจะโสบ่นี่
เมือย้าน ย้านเมืออยู่
อุ้ยว่าคนจะโส
บทบ่แน่นี่มึง
คนยโสบ่
เป็นพระเอก
คนจะโสเด้
ส่ำพ้อส่ำพ้อ
แม่
นั่นเห็นบ่
ส่ำพ้อส่ำพ้อ
เป็นพระเอกได้ดิ
เออ
บ่พอบาทคือกันจักคน
บทมาด มาดมันเป็นพระเอกได้ดิเอากับซุ้มบ่พอบาทนี่ล่ะเป็นพระเอก
มาสักแม่แม่
ว่าแล้ว
แม่ครับ
ว่าคือคนจะโสว่าคนบ่พ่อเขาว่าคนบ่พ่อจะมาอยู่ห้องกันคนจะโส
<laughs> บ่บ่โฮมกันแล้วพอบัดนี้
จะเห็นตัวอย่างหลายบ่ไอ้การ
แม่บอกครับ
ฮะ
จะเห็นตัวอย่างหลายบ่เอิ้นติ
ห้องกันว่ามันพ่อได้เกิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ห้องกันว่ามันพ่อนะเกินเกิน
เกิน เอาก็เอาคนบ่พอนี่ล่ะเป็นพระเอก
แม่เบิ่งศรีสะเกษ
นะ
ศรีสะเกษเกิน
เออเกิน
โอ้ยร้อนล่ะ
อีกกึมหนางคือเนี่ยเดี๋ยวเอาหนังข้างมาแบบแม่ท่าเนี่ย
เนาะแหน่
ข้าวยัง
หน้าเนียนว่าซั้น
กลางลุกลงมา
บ่เนียนจังไดมันโบก
หน้าเนียนซั้น
หนาเนี่ยเนี่ย
ปูนมา
อือ
แม่นะมันบ่ยื้อเด้ถึงมันสิน้ำอาบแน่บ่อาบแน่มันบ่ยื้อจักเทื่อเด้
มันบ่ยื้อละมันบ่ยื้อละน้ำอันน้ำยุงสิแต่ว่ายื้อทั้งเวทีมันสิยื้อ
นี่เดะซั้น นี่เดะซั้น
บ่ยื้อ
แต่ไปแต่หัวแรงพี่
บ่ยื้อ
ก็บ่ยื้อ
<laughs>
เออ
ฮะ
ดังมันบ่เคยหลอกเลย
ทั้งๆที่น้ำมันก็บ่อาบมันก็บ่ยื้อ
โอ้
อุ๊ย
โอ้
แบมบอกความจริงบ่เนี่ย
เออเออ
ถามมันเบิ่งติล่ะคันมันบ่เชื่อ
เดี๋ยว คุณเอาคนหนายื้อได้กึมร่องพื้นแล้วร่อง
คันมันบ่เชื่อ
แบมเธอคิดว่าฉันต้องถามอยู่ติ
พื้นอีก
เคยอยู่แถวหอนแห้งๆ
แม่
เออ
แบมเธอคิดว่าฉันต้องถามเขาอยู่ติ
แบบว่าลังเทือแต่งหน้าแล้วก็ได้ล้างแต่งใหม่ลงร่องพื้นใหม่ก็มี
พี่แบบไม่ได้
เย่แบบรู้แห้ง
เหมือนบอกใส่หนูเลยแหละเอ้าแม่เบิ่งแม่คิด
เอาบ่ลูก
แม่ก็ว่าหนูแหละ
เบิ่งขนาดขึ้นเวทีอยู่สามสี่เทีย
ได้แล้วบ่
แล้วบัดนี้อุ้ยพ่อ
แค่แท้แค่แขวลูกปากแค่เตี้ย
นี่
ไป
โอ้ย
นี่เขาได้แล้วนี่เขาฟังอยู่
เออป๊าด
แล้วคิดเบิ่งว่าปีนี้ทั้งเต้นทั้งขึ้นฉาก
น่ะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
ยังบ่ได้
สวัสดีครับผม
เอา